สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future ในวันพฤหัสที่ 10 เมษายน สำหรับเมื่อคืนนี้นะคะ ราคาทองคำก็ปรับเพิ่มขึ้นอีก 3.18 เหรียญนะคะ ปิดไปที่ 1,311.40 นะคะ เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,300 ถึง 1,314 นะคะ ราคาทองคำก็ได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์ แล้วก็การเปิดเผยรายงานการประชุมของเฟดนะคะ ซึ่งทำให้คลายความวิตกว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหลังหยุดมาตรการ QE นะคะ แล้วก็ทางเฟดก็ได้ระบุว่าจะเดินหน้าลดวงเงิน QE ในการประชุมแต่ละครั้งต่อไปนะคะ ก็คาดว่าจะลดครั้งละ 10,000 ล้าน US ดอลลาร์นะคะ ซึ่งถ้าลด 10,000 ล้านทุกครั้งนะคะ ตอนกระทั่งสิ้นปีนี้เนี่ย โครงการ QE ก็จะยุติในเดือนมีนาคมปีหน้านะคะ หลังจากนั้นก็ อาจจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ ในช่วงไตรมาสที่ 2 ของปีหน้า ส่วนความขัดแย้งของ ระหว่างสหรัฐแล้วก็รัสเซียในเรื่องยูเครนนะคะ ก็กระทบกับราคาน้ำมันดิบเบรนท์แล้วก็ไนสเมกนะคะ ซึ่งราคาน้ำมันในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานี้ก็ปรับขึ้นมาแรงนะคะ สนับสนุน ซึ่งมีผลสนับสนุนราคาทองคำเช่นกันนะคะ แต่ว่าค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นมามากนะคะ ก็เป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำในประเทศ และนักลงทุนส่วนใหญ่ก็ต้องการที่จะปิดสถานะก่อนวันหยุดยาว ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ ก็ทำให้ราคาทองคำในประเทศอาจจะไม่ได้ปรับขึ้นตามราคาทองคำในตลาดโลกนะคะ ส่วน ผลการประชุม ของเฟดนะคะ ก็ระบุว่า เจ้าหน้าที่ที่กำหนดนโยบายก็เห็นพ้อง ต้องกันนะคะ ที่จะปรับเปลี่ยนแนวทางในการพิจารณาปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ ซึ่งก็ จะยังไม่มีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเร็วๆนี้นะคะ ส่วนทางด้านธนาคารกลางยุโรปนะคะ ก็เตรียมดำเนินนโยบายผ่อนคลายเชิงปริมาณนะคะ ซึ่งอาจจะมีมูลค่าสูงถึง 1 ล้านยูโรตามอย่างธนาคารกลางสำคัญอื่นๆนะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศเมื่อวานก็มียอดสต็อกสินค้าภาคค้าส่งนะคะ ที่เพิ่มขึ้น 0.5% ตามคาดนะคะ แล้วก็ยอดสต็อกน้ำมันดิบรายสัปดาห์เนี่ยเพิ่มขึ้นมา 4 ล้าน บาร์เรลนะคะ ส่วน ภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ก็มองว่าเป็น sideway up นะคะ หลังจากที่สามารถยืนเหนือเส้น moving average 200 วันได้นะคะ ก็แนวโน้มเป็นขาขึ้นนะคะ แต่ถ้าเราดูในราย 240 นาทีเนี่ย RSI ก็เริ่มเข้าใกล้เขต overbought อีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ระวังอาจจะมีแรงขายทำกำไรเมื่อถึงแนวต้านนะคะ สำหรับแนวต้านวันนี้นะคะ ก็มีที่บริเวณ 1,325 1,330 นะคะ แล้วก็แนวรับมีที่ 1,300 แล้วก็ 1,295 เราก็ยังให้ trading ในกรอบนะคะ แล้วก็ควรที่จะปิดสถานะป้องกันความเสี่ยงก่อนวันหยุดยาวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยนะคะ ส่วน ดาวโจนส์เมื่อคืนนะคะ ปิดบวกได้ถึง 181.04 จุดนะคะ ก็หลังจากรายงานผลการประชุมของเฟดทำให้คลายความกังวลว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยในเร็วๆนี้นะคะ ส่วนราคาน้ำมันดิบใน NYMEX ก็เพิ่มขึ้นมา 1.04 เหรียญนะคะ ปิดไปที่ 103.90 นะคะ แล้วก็เบรนท์เพิ่มขึ้นมา 0.31 นะคะ ก็ปิดที่ 107.98 ค่าเงินบาทนะคะ ปิดที่ 32.18 นะคะ ค่าเงิน US ดอลลาร์ก็ยังอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ลงมาต่ำสุดในรอบ 2 สัปดาห์นะคะ ส่วน iShare กับ SPDR นะคะ ก็ยังถือโลหะเงินและทองเท่าเดิมนะคะ เรามาดูภาพทางเทคนิคของ Silver Silver ก็เคลื่อนไหว sideway ในกรอบนะคะ แล้วก็ RSI ก็ยังไม่ได้บ่งบอกอะไรมากนักนะคะ แนวรับมีที่ 19.7 แล้วก็ 19.5 แนวต้าน 20.2 แล้วก็ถัดมา 20.4 นะคะ ก็ให้ trading ในกรอบ ส่วนเงินบาทนะคะ เงินบาทยังเคลื่อนไหว sideway ในกรอบกว้างนะคะ โดยปัจจุบันก็อยู่ใกล้กรอบล่างแล้ว RSI ก็เข้าสู่เขต oversold นะคะ ก็ให้ทยอยสะสม long แนวรับมีที่ 32.1 แล้วก็ 32.0 นะคะ แนวต้านที่ 32.3 แล้วก็ 32.5 นะคะ ให้สะสม long ส่วนเบรนท์นะคะ เบรนท์ก็ดีดตัวขึ้นมาทดสอบแนวต้านด้านบน ซึ่งเป็นบริเวณเดียวกับเส้น moving average 200 นะคะ ประกอบกับ RSI เริ่มเข้าเขต overbought แล้ว ราคามีโอกาสที่จะอ่อนตัวในระยะสั้นนะคะ แนวรับมีที่ 107 แล้วก็ 106.5 แนวต้านที่บริเวณ 108 แล้วก็ 109 นะคะ ให้ trading ในกรอบ ส่วน True M14 นะคะ ก็แนวโน้มระยะยาวยังเป็นขาลง แต่ว่าระยะสั้นมีโอกาสดีดตัวขึ้นได้หลังจากที่ RSI เข้าเขต oversold แล้วนะคะ แนวรับมีที่ 6.70 บาท แล้วก็ถัดมา 6.50 บาท แนวต้านมีที่ 7 บาท แล้วก็ 7.20 บาท นะคะ ให้ trading ในกรอบ ส่วน Jazz M14 นะคะ ก็ปรับตัวลดลงหลังไม่สามารถผ่านแนวต้านเดิมได้ แล้วราคาก็ทำจุดสูงสุดที่ต่ำลงด้วยนะคะ ก็เป็นแสดงให้เห็นว่าจะเป็นแนวโน้มขาลง แล้วก็เราก็เน้นให้เทรดฝั่ง short นะคะ จะมีความได้เปรียบมากกว่า แนวรับมีที่ 7.70 บาท แล้วก็ถัดมา 7.50 บาท แนวต้าน 8.40 บาท แล้วถัดมา 8.60 บาท นะคะ ให้ trading short ถ้าหากว่าราคา rebound ขึ้นมาที่แนวต้าน ส่วน KTB นะคะ KTB M14 ก็ trading อยู่ในกรอบแคบนะคะ RSI อยู่บริเวณ 50 MACD บีบตัวแคบนะคะทำให้แนวโน้มระยะสั้นยังไม่ชัดเจน แนวรับมีที่ 17.70 บาท แล้วก็ถัดมา 17.50 บาท แนวต้านมีที่ 18.20 บาท แล้วก็ถัดมา 18.40 บาท นะคะ ให้ wait and see ส่วน SET 50 นะคะ เส้น 50 ก็มีแรงขายนะคะ หลังจากที่พยายาม rebound ขึ้นมา แล้วก็การพยุงตัวของดัชนีเนี่ยทำให้สร้างกรอบ sideway ระยะสั้นระหว่าง 936 ถึง 944 จุดนะคะ RSI ก็ชะลอการลงที่ระดับ 50 MACD อ่อนตัวเข้าใกล้ระดับ 0 นะคะ สำหรับแนวรับมีที่เซ็ต50 มีที่ 929 แล้วก็ 922 นะคะ แนวต้าน 945 แล้วก็ 953 ส่วนซีรีส์ M14 นะคะ แนวรับมีที่ 928 แล้วก็ 960 แนวต้านมีที่ 942 แล้วก็ถัดมา 948 นะคะ สำหรับสถานะ short ก็ให้ถือรอปิดทำกำไรนะคะ ถ้าหากว่าราคาอ่อนตัวลงมาที่บริเวณ 920 ถึง 930 จุดนะคะ ส่วนการ trading ระยะสั้นอาจรอให้ พ้นกรอบ 936 ถึง 944 ก็ค่อย follow นะคะ ถ้าลงมาด้านล่างก็ follow short นะคะ ขึ้นไปด้านบนพ้น 944 ก็ follow long เก็งกำไร เร็วนะคะ จบในวัน แล้วก็แนะนำให้ปิด ควรทยอยปิดพอร์ตนะคะ ก่อนปิดตลาด วันหยุดยาวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยนะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้ม ตราสารอนุพันธ์จากบริษัทคลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ